Hello, since your pretty ass soon as you came in the door. I just wanna chill, got a sack for us to roll. Married to
เช้าวันสดใส เฮ้ยวันศุกร์สักที <laughs> สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะ อาจจะเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาว่าผมบ้านะพูดคนเดียว <laughs> เราไปโรงเรียนครับผม เดินไปเองดีกว่านะครับเพราะว่า เริ่มจะสายแล้วล่ะ ไม่รู้ตาก็อยู่ไหนแล้วไม่รู้ ถึงอาคารเรียนแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปห้องกัน นะครับ เข้า
มันเซิร์ฟ
แม่งแหลกว่ะ เนี่ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
มึงเจออะไรกาย
เจอวัวกูจะ
อย่าไปฆ่ามัน
กูหิว เยี่ยม เฮ้ยใครตีวะไอ้สัตว์
กูตีกวาน
เฮ้ย ใครตีวะไอ้สัตว์
กายหลังกายหลัง
หลังเฮียอะไรไอ้สัตว์
มึงลองตะโกนเสียงชื่อมึงกายเฮียเฮีย
โอ้ยเฮีย กาย
เฮียแหลกว่ะเฮ้ยแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยทำไมมึงแหลกวะ
มึงแหลกกันหมดเลย เออตาย
เอา
ซอมบี้ตี
ไม่มึงตายบายช็อตกันนะเว้ย
เหรอ
เออ
มึงฆ่ากูเหรอ
นี่ซอมบี้อยู่นี่ไม่
ฆ่ากูเหรอ
กูตีมึงครั้งเดียวเองแล้วมึงก็ตาย
ก็เลือดเหลืออยู่ครึ่งอันเนาะ
เฮ้ยเฮียของเต็มเลย
อย่าไปดูดอย่าไปดูด
บักผู้พันดูดเราเรียบร้อย
ยังไม่ได้สักอัน
เออได้ ฮะ ไอ้สัสกินไม่ได้เลยกูกินของไปหนึ่ง เอาไอ้เฮียติดพิษ เฮ้ย ตีเลยตีเลยตีเลย
โดนลงไม่ได้มันจะโดน
มันโดดได้สักที่ไหนมันอยู่บันได โอ้
โอ้ยโอ้ย
ลงนั้นโอ้โอ้
อะไร
เฮ้ยอย่าตีเฮ้ย ตี เฮ้ย แมว
ตีกันเลยสิเอ้าเมื่อกี้ปากกายกดเด้อกูไม่ได้กด
ไม่ได้กด
ไม่กดแม่มึงดิ
ภูพานมึงหลุดเหรอ เอ้า
เอา
ภูพานออก
เอาไม่เอา
มาออกเอง
มึงมั่วแม่งเลยมึงนี่
กูไม่ได้มั่วไม่ทำ
เฮ้ยเมื่อกี้ตีผิดตีผิด โอเคหมวกอย่างเฟี้ยว เฮ้ย เฮ้ยสัตว์ เฮ้ยใครสร้างวะมึงสร้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
เฮ้ยมันเกิดขึ้นเองเหรอ
มึงเจออยู่ไหน
เฮ้ยมันเกิดขึ้นเองเหรอ
อยู่ไหน
เอาไอสัตว์มึงทำ
ต้องมีคนทำเมื่อกี้เห็นตัวเฮียอะไร
ตัวไหนตัวเหี้ย แมงมุมเดี๋ยวไปตีมันสัก
เฮ้ยได้เว้ย
อะไรทางนี้วะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง จอห์นซีนาตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
มึงตีกูหาพ่อมึง
ไอ้ กูเป็นจอห์นซีน่าไง
ตีเพื่อนเลยนะโว้ยอย่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นจอห์นซีน่าหรอกนี่นี่นี่เป็นไงสัตว์
ไปสกายเปีย
ตายตายมึงตายแน่ภูพานมึง
ปากกาเรือหัวใจเดียวครึ่งหัวใจแล้ว
สตีฟเฮ้ยเฮียกูใกล้ตายแล้ว
เขามาตีกันมัน
กองก็พังอีก
ไอสัตว์ตายวะ โอ้
เออใช่มันเป็นเฮียอะไร
เฮ้ยอย่ากดเอ้ยอย่ากดเฮ้ยเอ๊ะอย่ากด ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เฮ้ยดูเจอแล้วเจอแล้ว
มึงไปหาเสบียง
ก้มก้มก้มเออว่ะ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เดี๋ยวหาเสบียงก่อนหาเสบียงก่อน
ฆ่ามันฆ่ามัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันโง่เองมันโง่เอง
เฮ้ยมันโง่เอง
มึงกดนั่งเหรอ
เออไอสัตว์
แต่คิดว่ามึงจะรอดเมื่อกี้กูเห็นอยู่แป๊บๆ
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์เดี๋ยวให้มึงให้กูหาอาหารได้นะมึง
ไหนวะ
เอ็นมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมาแล้ว เฮ้ยเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ยมีเสือปักจระเข้
ขามัน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
NPC NPC
แต่บอลอยู่ไหนแล้วเออนี่ไง
โอ้ย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เอากูมาแล้ว โอเคนะครับผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เลิกเรียนสักที นอนชิบหาย วันศุกร์แล้วเว้ย ก็ถึง นะ ซ้อมนะครับซ้อมทำเลข9นะครับ เพราะว่าจะถวายในหลวงภูมิพลของเรานั่นเองนะครับ อาจจะเลิกช้าสักนิดหนึ่ง โอเคก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชีวิตนะฮะในวันศุกร์ของผม <laughs> โอเคครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม บายครับเอ้ยไม่ใช่โดยครับ
Hold up.